น่าจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเทพื้นหยาบกว่าจะเทพื้นหยาบกว่าจะฝ้านะเทพื้นหยาบฝ้าแล้วก็ทาสีแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ประตูต่างๆน่าจะหนูว่าน่าจะอีกหลายตังค์อยู่เพราะฉะนั้นหนูจะค่อยๆหาไปเรื่อยๆค่ะไม่รีบนะบ้านหลังนี้ก็ยังอยู่ได้ยังอบอุ่นอยู่นะคะ ประตู แม่สาหนูต้องทักไหมหนูไม่มีไลน์แม่สานี่นะยาเส้นแม่สาไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร อันนี้คือยังไม่ได้เดินไฟในตัวบ้านนะพี่หวานใจปาไปแล้ว17,000อ่ะ ใช่ค่อยเป็นค่อยไปเราไม่รีบนะแม่จะไม่เร่งตัวเองเพราะว่าเราก็มีบ้านอยู่แล้วที่นี่แม่ก็อยู่ได้นะไม่มีใครมาไล่เราได้หรอกนอกจากฆ่าเราให้ตายซะ พี่กุ้งสวัสดีค่ะ ปูพื้นปูกระเบื้องไหนจะเคาน์เตอร์ครัวนู่นนั่นนี่อีกแล้วเรา200,000กว่าเล่นเกมยังเล่นแล้วเรียบร้อยน้องวินแม่ก็รอวินอยู่แต่ว่าวินยังไม่มาไงไอวีระพงษ์ฮะ <laughs> โผล่มาจากไหนนี่เธอฮะ โผล่มาจากไหน ว่างยังไงเนี่ย คัทเอาท์ที่อยู่บ้านนี้3,000เอ้ย2,500นะแต่ว่าที่คุยกับช่างไฟไว้3,500หนูว่าเขาบวกไปแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปซื้อเองดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยอันที่อยู่บ้านนี่เราไปซื้อเองนะเราไปซื้อเองที่โกลบอลเฮาส์มัน2,500มันเป็นแบบตัวตัดไฟ10ตัวอะไรของเขาเหมือนกันนั่นแหละเราซื้อมา2,500หรือ2,800นี่แหละทีนี้พอเราจ้างช่างไฟแล้วเรารู้สึกว่าเขาทำบิลให้แล้วเขาบวกอะแต่ว่าเรายังไม่ได้จ่ายตังค์นะ เซ็ตที่คัดเหรอนั่นแหละอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด <laughs> กลางคืนออกหากินที่นั่งร้องหรือปอบก็คิดดูว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วไปกินอะไรไหมล่ะกลางคืนอ่ะเธอกินไก่ดิบหรือกินไก่สุกอะ <laughs> โอเคนะ56 นาทีไม่ถึงชั่วโมงไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแล้วนะขอบใจวีรพงษ์นะที่เข้ามา